เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ทาง YouTube เขาส่งอีเมลมาฉบับหนึ่งก็คือ คุณทราบหรือไม่ว่าโดยเฉลี่ยแล้ววิดีโอที่ใช้คำบรรยาย มีประสิทธิภาพมากกว่าวิดีโอที่ไม่ใช้ ตอนนี้คุณทำให้ผู้คนเข้าถึงวิดีโอของคุณได้ง่าย และเพิ่มการเข้าถึงช่องได้ทันทีตั้งแต่เผยแพร่ ก็คือประมาณว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่คำบรรยายหรือว่าซับไตเติลเข้าไปกันมากขึ้นนั่นเองนะ YouTube เขาก็เลยส่งอีเมลฉบับนี้มานะครับ ก็การเพิ่มคำบรรยายเนี่ยมีวิธีทำอยู่ 3 แบบนะครับ ที่เขาแนะนำมาก็คืออัปโหลดไฟล์คำบรรยาย หรือข้อความถอดเสียงแล้วเราจะ sync ให้อัตโนมัติเลย 2 ก็คือคัดลอกระวางคำบรรยายและกำหนดเวลาเพื่อให้เราจับคู่คำบรรยายกับเสียงโดยอัตโนมัติ 3 ก็คือพิมพ์เอง บางคนไม่มีสคริปต์เราจึงทำการถอดเสียงและสร้างคำบรรยายวิดีโอเป็นไปอย่างง่ายดายขณะอัปโหลด ทีนี้ในเมื่อเขาส่งอีเมลมาแนะนำอย่างนี้เราก็ไปลองทำกันดูดีกว่าว่า ตอนนี้ใน YouTube Studio เนี่ยมันทำยังไง
KanexKane Channel
ก็ให้เราเข้ามาที่หน้า YouTube Studio ของตัวเองนะ แล้วก็เข้ามาที่หน้าคอนเทนต์นะครับ หลังจากนั้นก็กดแก้ไขวิดีโอที่เราต้องการจะทำการเพิ่มคำบรรยายเข้าไป เสร็จปุ๊บก็ไปที่เมนู Subtitle ด้านซ้ายนี่เองนะ เขาก็จะมีคร่าวๆมาแล้วว่าวิดีโอของเราเป็นภาษาอะไร แต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นก็อาจจะกดเพิ่ม language ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะ หลังจากเพิ่มภาษาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเพิ่ม Subtitle หรือคำบรรยายเข้าไปกัน ก็คือกดปุ่ม Add ทางด้านขวามือนะครับ เข้ามาก็จะได้หน้าจอแบบนี้ แล้วมันก็จะถามว่าเราจะอัปโหลดไฟล์คำบรรยาย หรือว่าเราจะพิมพ์เอง ก็เลือกว่าเราพิมพ์เองนะ เพราะว่าเราไม่มีไฟล์คำบรรยายนะ พอหลังจากกดว่าเราจะพิมพ์เองปุ๊บ มันก็จะมีช่องมาเหมือนปกติเมื่อก่อนเลยนะ ทีนี้เราก็เลือกระยะเวลาที่จะเริ่มแล้วก็ที่จะสิ้นสุดใช่ไหม แล้วก็มาดูตรงนี้
สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ
เคนอาจจะเลือกตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกปรับตรงนี้ แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้ เพราะนั้นช่องนี้ก็จะนี่ เอ้า กดลบผิด งั้นใส่สวัสดี แบบนี้ อ๋อ มันก็จะขึ้นตัวอย่างให้ดูทางด้านขวามือด้วย พอทีนี้เราทำอันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเพิ่มบล็อกต่อไปก็คือกดปุ่มบวกตรงนี้ มันก็จะเจนมาให้คร่าวๆนะ ไม่ตรงก็เพิ่มตรงนี้ไป แล้วก็ฟัง
ในคลิปนี้เคนก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็คือ
ในคลิปนี้ เคนก็จะมารีวิว ตัวนี้นะครับ ก็คือ เวลาเล่นก็
ในคลิปนี้เคนก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็คือตัวตรวจไฟ
เสร็จก็
ว่า
นี้ เรา
ตรวจฟ้า
แล้วเมื่อเราทำไประยะหนึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยมันช้าจังเลยใช่ไหมเขาจะมีคำอธิบายอีกว่า พิมพ์ซับไตเติลเร็วขึ้นด้วย keyboard shortcut นะ ก็อาจจะกดไปดูว่ามี keyboard shortcut อะไรที่เราใช้ได้บ้าง แล้วก็มันอาจจะเพิ่มความเร็วให้เรามากขึ้นนะ หรือว่าเราจะติ๊กหยุดเมื่อกำลังพิมพ์ก็ได้ เคนก็ทำประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนพอหลังจากทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเลือกได้ว่าจะเซฟเป็นตัวอย่างไว้ก่อน หรือว่าเราจะเผยแพร่ออกไปเลย หรือว่าตรงนี้ก็มีอีกนะ คือปุ่ม Option ตรงเนี้ยมันจะมีให้ดาวน์โหลดซับไตเติลที่เราสร้างขึ้นมาได้ หรือว่าเราจะเคลียร์ซับไตเติลหรือว่าเราจะอัปโหลดไฟล์นะ ก็ในเบื้องต้นไอตอนนี้ถือว่าทำเสร็จแล้วละกันนะ เคนก็จะกด Publish นะครับ แล้วพอกด Publish ปุ๊บมันก็จะ Publish ออกไปก็คือ modify on วันที่เท่านี้นะฮะ ทีนี้พอหลังจากนี้เราอยากจะมาแก้ใช่ไหมเราก็มากดปุ่ม edit ตัวนี้เลยนะ เราก็จะทำการแก้เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิดีโอที่เราทำการใส่คำบรรยายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็กดเข้าไปที่คลิปเลย แต่ว่าก่อนกดก็จะเห็นว่า มันจะมีตัวอักษร CC ติดอยู่ด้วยว่าคลิปเนี้ยมีคำบรรยายนะ กดเข้าไปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้เคนก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็คือตัวตรวจไฟฟ้าในบ้านนะครับ ว่าไฟฟ้า
ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าคลิปอันนี้มันขึ้นคำบรรยายมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เวลาเขาจะเปิดเขาจะปิดเขาจะมีตัวอักษรไอคอนตัวนี้นะ CC ตัวนี้นะ ก็ถ้าเกิดคลิกปิดมันก็ปิดนะครับ คลิกเปิดมันก็เปิดนะ ในคลิปก่อนๆเนี่ยก็จะมีคนถามเคนนะว่าแล้วถ้าเราทำแบบเนี้ยแล้วเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งอะไรได้ไหม ก็คือเราไม่สามารถทำได้นะครับ เรามีหน้าที่ป้อนเข้าไปเพื่อให้ YouTube มันรู้ว่าข้อความตรงนี้มันคืออะไรเฉยๆนะ ส่วนเรื่องสีเรื่องข้อความขนาดเท่าไหร่เนี่ย ทางผู้ชมเขาจะไปปรับเอาเองนะ โดยที่เขาจะไปที่ setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ subtitle มันก็จะมีภาษาให้เราเลือกถูกปะแล้วก็ข้างบนเนี้ยมันจะมีปุ่ม option นะครับ โดยที่ทางผู้ชมของเขาเขาจะปรับเองแบบถ้าสมมุติว่าสีขาวเขามันดูแล้วไม่โอเคเนี่ยเขาก็อาจจะ เลือกสีเป็นสีฟ้านะครับ สีชมพูอะไรประมาณนี้เขาจะไปปรับเอาเองนะ เราไม่สามารถไป fix ให้เขาได้นะ ถ้าเกิดเราจะ fix ได้ก็คือเราจะต้องฝังซับเข้าไปในคลิปวิดีโอตั้งแต่ตอนตัดต่อนะครับ ไม่ใช่การทำแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปฝังซับแบบนั้นอะทาง YouTube ก็จะอ่านไม่ออกอีกว่าตกลงแล้วเราพูดว่าอะไรนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเราเหมือนกับเขายังไม่รองรับใช่ไหม แต่การใส่แบบนี้ทาง YouTube มันก็จะอ่านออกนะว่าอ๋ออันนี้คือคำว่าไฟฟ้าประโยคนี้คืออะไร แล้วเวลามีคน search หาข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้มันก็จะดักจับได้ว่าอ๋อคลิปเรามันเกี่ยวข้องนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการทำคำบรรยายเข้าไปในคลิปวิดีโอ YouTube ของเรา สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย